ชุดจัมโบ้2นี้เช่ามาจากที่อื่นนะครับ เมื่อปีที่แล้ว มาขายปีนี้นะครับ เละเละเละ
เท่ากับว่าเบ็ดเสร็จเซตนี้นะคะ 475,000 สรุปก็เพิ่มให้พี่ก้าวอีก 5,000 นะคะ เพราะว่าพี่ก้าวเขาบอกว่าทั้งหมดนี้ที่เขาเช่ามาจากท่านอื่นเนี่ยเขาขาดทุนเยอะมากนะ สวัสดีค่ะ พบกับดา DM หลวงปู่โต๊ะนะคะ ตอนนี้นะคะ ดาก็อยู่ที่เซ็นทรัลพระราม2นะคะ คุณพี่เขาเดินทางมาจากจังหวัดสมุทรปราการนะคะ ก็มาเจอกันคนละครึ่งทางเรียบร้อยแล้ว ส่งพระมาให้ชมคร่าวๆนะคะ ตีมาล้านกว่า เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันว่าจะจบกี่รายการและมีอะไรบ้างค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพี่ชื่ออะไรคะ
ที่เก้า
พี่ก้าวนะคะ จริงๆการเจอกันครั้งนี้เป็นครั้งที่2แล้วนะครั้งที่1ดาเดินทางไปที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะ
ใช่ครับ
ครั้งนี้คุณพี่เขาเดินทางมาหาที่พระราม2อ่ะเดี๋ยวเรามาดูพระไปพร้อมๆกัน อยากทราบว่าชุดนี้พี่ก้าวเปิดมาเท่าไหร่คะ
ต้องคิดก่อนครับจำไม่ได้แล้ว
อ่ะแต่พี่ก้าวเคยพิมพ์มาให้ในไลน์ตีมันล้านกว่า
ใช่ครับแต่ว่ามันมี อันนี้ได้ไหมครับ
เดี๋ยวเราดูกันเป็นองค์ๆดีกว่าพี่ก้าวตีราคากันเป็นองค์ๆดีกว่าบางทีถ้ายกเนี่ยมันจะสับสนกันทั้งผู้ซื้อและผู้ขายได้
ได้ครับ ครับผม
อ่ะเอาแช่น้ำมนต์พร้อมกล่องก่อนละกัน แช่น้ำมนต์ใบลานพร้อมกล่องเท่าไหร่คะเอาราคาแบบน่ารัก
เอา เอาสัก130,000ครับ
โอ้ไม่ถึงแช่น้ำมนต์ใบลาน130,000ไม่ได้นะคะ คือราคาต้องบอกตอนนี้อย่างจัมโบ้เนี่ยชั่วโมงนี้ราคาท่านค่อนข้างที่จะนิ่งนิดนึง
ครับ
พระเครื่องหลวงปู่โต๊ะเนี่ยมันจะหมุนเวียนเป็นรอบๆนะคะ130,000ไม่ได้ไม่ถึงแน่นอนพี่ก้าวน่าจะรู้ราคาอยู่แล้วอะ ถามว่าแช่ได้สวยแต่ราคาไม่ได้ค่ะไม่ถึง รายการต่อไปนะคะปลดหนี้ยันนาพร้อมกล่อง ปลดหนี้สวยๆบล็อกแรกก็อยู่ที่แสนกว่าแต่อย่างสภาพนี้ไม่ใช่บล็อกแรกนะคะคุณพี่เปิดเท่าไหร่เอ่ย
อันนี้คุณดาวว่าได้เลย
65,000ค่ะพี่ก้าว
ห้า
ใช่
แล้วอันเนี้ยครับ
อาจจะขออนุญาตนะคะ อีกองค์นะคะมีอีกองค์ปลดหนี้ยันน้ำกัน โอ้องค์นี้ใส่ตลับมา แต่ขออนุญาตแกะดูหลังนะคะองค์นี้ก่อนที่เรารอแกะตลับนะคะเรามาดูยันดวงองค์นี้ดาวไหวราวๆ30,000ค่ะพี่ก้าว พอได้ไหมเอ่ย30,000พี่ก้าวขาดทุนนะคะองค์นี้ดาบอกเลยว่ามันเป็นเรทราคาขายพี่ก้าวซื้อมา 34,000ถ้าดาซื้อ 34,000ดาไม่สามารถนำไปปล่อยต่อได้ เพราะว่ามันยังเป็นเรทราคาปัจจุบันเรทราคาพระมันยังไม่ได้อัพขึ้น เดี๋ยวเราไปดูรายการต่อไปค่ะต่อไปนะคะตุ๊กตาเล็กองค์นี้พี่ก้าวเปิดเท่าไหร่คะเนื้อใบลาน
60,000ครับ
พร้อมทอง
อันนี้ได้มาตอนนั้นได้มา50,000 55,000หรือว่า58,000เนี่ยจำไม่ได้ละ
ขอสัก50,000ได้ไหมคะพี่ก้าว
ขาดทุนทุกองค์เลย
อ่ะและเยือนอินเดียเนื้อเงิน พร้อมตลับเพชร เท่าไหร่คะพี่ก้าว
200,000ครับ
พี่ก้าว ตีมาพร้อมทองตลับ200,000ก็คือต้องพูดอย่างนี้เซตเนี้ยพี่ก้าวเคยส่งให้ดามาแล้วแต่ราคามันสูงมาก
ใช่ มีเพิ่มมา3องค์ก็คือปลดหนี้แล้วก็
ค่ะ
อันนี้ อันนี้เพิ่มมา
คือต้องเลทอย่างนี้นะคะเยือนอินเดียนะคะเนื้อเงินตอนนี้มันเล่นองค์พระท่านเหรียญเฉพาะเหรียญนะคะเล่นหาอยู่ที่ประมาณ 80,000 ถึง 100,000 เยือนอินเดียเนื้อเงินพร้อมตลับนะคะพี่ก้าวตีมา 200,000 บาทซื้อไม่ไหวจริงๆค่ะราคานี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูองค์อื่นต่อ ต่อไปจัมโบ้2ค่ะ จัมโบ้2พี่ก้าวเปิดเท่าไหร่คะ คือเข้าใจนะคะว่าพี่ก้าวเนี่ยซื้อมาในช่วงราคาเรทเมื่อปีที่แล้วราคาค่อนข้างที่จะสูงนะคะ ก็เลยทำให้ราคาบางองค์เนี่ยเป็นราคาขายน้องดาไม่สามารถซื้อราคาขายและนำไปขายต่อได้อารมณ์คิดง่ายๆเหมือนทองค่ะมีเรทราคารับซื้อเข้าและเรทราคาขายออกเอาเป็นว่าถ้าดาพอที่จะเบียดไปมีกำไรได้ก็ช่วยๆกันนะคะอ่ะ
ครับ
เรามาองค์ต่อไปจัมโบ้2พี่ก้าวเปิดยังไงคะ
170,000นะ
เข้าใจค่ะพี่ก้าวเปิดจัมโบ้270,000คือมันไม่ไหวจริงๆคือถ้าเป็นชั่วโมงก่อนเนี่ยดาว่าพออาจจะพอได้แต่ตอนนี้มันไม่ได้ นะคะไม่เป็นไรเราดูเท่าที่เราไหวแล้วก็เอาที่พี่ก้าวก็ happy ด้วยคัดออกมาแล้วนะคะก็องค์แรกเลยนะคะ 65,000 บวก 50,000 บวก 30,000 นะคะ บวก พิเศษให้เลยนะคะแช่น้ำมนต์จัมโบ้ 80,000 แล้วก็บวก 110,000 นะคะแล้วก็บวกกับอีก 140,000 เท่ากับว่าเบ็ดเสร็จเซตนี้นะคะ 475,000 ก็พี่ก้าวลองพิจารณาดูเพราะว่าน้องดาถือว่าให้เต็มที่แล้วส่วน เซตจัมโบ้5 องค์นี้นะคะไม่จบนะพี่ก้าวตีจัมโบ้มาราคาค่อนข้างที่จะสูงมากอันนี้ก็เข้าใจพี่ก้าวไม่เป็นไรเราเอาเท่าที่เราไหวนะคะ แล้วก็พี่ก้าวก็สบายใจด้วยอ่ะเดี๋ยวให้พี่ก้าวคำนวณนิดนึงนะคะว่าวันนี้เราจะจบกันไหม
ชุดจัมโบ้2นี้เช่ามาจากที่อื่นนะครับไม่ได้เช่าคุณดานะครับ เช่ามาประมาณเมื่อปีที่แล้ว มาขายปีนี้นะครับเละครับ อันนี้ผมซื้อมา165,000ครับ องค์นี้ซื้อ140,000ครับผม องค์นี้ผมซื้อมา190,000ครับพร้อมตลับนะ องค์นี้ซื้อ185,000ครับ ส่วน เกสรนี่ผมซื้อมา200,000ครับ
แล้วนี้ชุดนี้
ชุดนี้ผม องค์นี้ พร้อมตลับซื้อมา195,000องค์นี้ซื้อมา290,000ครับ องค์นี้ซื้อมา750,000ครับ ตอนนี้นะครับผมรู้นะครับว่า วันนี้มาต้องมีการขาดทุนแน่นอนนะครับแต่ว่าก็เต็มใจที่จะขาดทุนเพราะว่าด้วยสภาวะเศรษฐกิจ กับภาวะต่างๆพระหลวงปู่ด้วยพระเครื่องทั่วๆไปนะครับตอนนี้ราคามันก็หย่อนลงตกลงก็เป็นเรื่องปกติอันนี้เต็มใจและยินดีขาดทุนครับผม
นี่นะคะชุดที่ดาจบกับพี่ก้าวเรียบร้อยแล้วนะคะก็ คือตอนนี้นะคะ ดาบอกเลยว่าราคาตอนนี้ก็อยู่กันที่ 475,000 ก็พิเศษให้พี่ก้าวทุกองค์เลยและไว้ในอนาคตพี่ก้าวอยากเช่าพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะนะคะถ้าไม่อยากเละยินดีมาเช่ากับดา DM หลวงปู่โต๊ะได้เลยหนึ่งเรารับประกันให้คุณแท้เดิมตลอดชีพนะคะและที่สำคัญเรารับเช่าคืนไม่จำกัดนะคะคุยราคากันง่ายๆไม่มีหักเปอร์เซ็นต์อะไรที่ตายตัวเอาเป็นว่าเอาที่ความพอใจ
วันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณน้องดานะครับผมซื้อจริงจ่ายจริงจบจริงครับผม ครั้งหน้านะครับถ้าคิดจะซื้อพระหลวงปู่โต๊ะผมจะคิดถึงน้องดาเป็นคนแรกเลยครับ
สรุปก็เพิ่มให้พี่ก้าวอีก 5,000 นะคะเพราะว่าพี่ก้าวเขาบอกว่าทั้งหมดนี้ที่เขาเช่ามาจากท่านอื่นเนี่ยเขาขาดทุนเยอะมากนะอ่ะดาพิเศษให้พี่ก้าวอีก 5,000 แล้วไว้อนาคตไว้มาเป็นลูกค้า DM หลวงปู่โต๊ะค่ะ ก็เดี๋ยวดาจัดการโอนเงินให้พี่ก้าวแล้วพี่ก้าวก็รับเงินกลับบ้านไปได้เลยนะคะภารกิจนะคะเช่าพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะ by DM นะคะ ก็จบลงเท่านี้นะคะยังไงต้องขอกราบขอบคุณอีกพี่ก้าวอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ขอบพระคุณพี่ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะติดตามชมคลิปดีๆได้ที่นี่ช่อง DM หลวงปู่โต๊ะนะคะว่าคลิปหน้าดาจะเดินทางไปเช่าพระที่ไหนนะคะขอบพระคุณนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะวันนี้ดาลาไปก่อนสวัสดีค่ะ